คนคิดเหรอ เอาละผมในระดับนโยบายผมจะคิดว่าแต่ก่อนนี่มีการหาโครงการอะไรมาต่างๆแล้วแต่คือจ่ายเงินให้ประชาชนผมบอกไม่ได้ถ้าจ่ายข้างเดียวไม่ได้มันต้องมีการจ่ายสมทบนั่นคือหลักการของผมนี่นายกทำงานอย่างนี้ ระยะต่อไปก็ดูที่ว่าเรามีงบประมาณที่เพียงพอหรือไม่มันจำเป็นต้องทำต่อหรือเปล่าอาจจะมีเฟส 3ก็ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดด้วย ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การเงินของรัฐบาลด้วยนะ คนคิดเหรอ เอาละผมในระดับนโยบายผมจะคิดว่าแต่ก่อนนี่มีการหาโครงการอะไรมาต่างๆแล้วแต่คือจ่ายเงินให้ประชาชนผมบอกไม่ได้ถ้าจ่ายข้างเดียวไม่ได้มันต้องมีการจ่ายสมทบนั่นคือหลักการของผมนี่นายกทำงานอย่างนี้
คือมาแจ้งความดำเนินคดีนะครับ ลงประจำวันไว้ให้ทางเป็นหลักฐาน เพราะว่าเดี๋ยววันสองวันนี้จะไปยื่นผู้ตรวจการแผ่นดิน ให้ดำเนินคดีผ่านไปที่กสทช.ดำเนินคดีกับ DTAC กรณีไม่สามารถให้บริการรับ OTP ในการลงทะเบียนคนละครึ่งได้